สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อเรื่องเดิมคือกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน วันนี้เป็นตัวอย่างคือหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาให้เขียนกราฟของฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อแรก เขาให้ y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก2ลองดูซิว่าเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำหรือหงายเอ่ย ดูตรงนี้ ดูหน้า x กำลังสอง 4 4มันทำไมกว่า 0 มากกว่า 0 ดังนั้นเป็นกราฟพาราโบลาหงายหรือคว่ำ หงาย พอได้เสร็จปุ๊บ พอรู้แล้วว่าเป็นกราฟพาราโบลาหงาย ให้นักเรียนไปเขียนตารางแบบนี้ออกมา ตาราง 6 ช่องแบ่งเป็น 2 แถว แถวแรกให้เป็นค่าของ x แถวที่ 2 ให้เป็นค่าของ y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก 2 ให้มีหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นกำหนดค่า x ขึ้นมา ค่า x ขึ้นมาครูกำหนดให้เป็น 0 ลบ 1 ลบ 2 แล้วก็ 1 2 ครูกำหนดค่า x มีหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นหาค่า y หาจากไหนล่ะ หาจากสมการนี้ 4x กำลังสองบวก 2 x มีค่าเป็นตัวข้างบนตรงนี้ x เป็นค่าอะไร เอาไปแทนใน x ตัวนี้ เอาตัวแรก x มีค่าเป็นลบ2หนูก็เอาลบ2ไปแทนค่าใน x นี้ อ่ะดู y เท่ากับ 4x กำลังสองลบบวก2ใช่ไหม ครูบอกแล้วเอาช่องแรก ช่องแรก x ของเรามีค่าเป็นอะไรลบ2อะไรเป็น x แทนด้วยอะไรลบ2 4คูณด้วยลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ2ลบ2กำลังสองมีค่าเป็น4บวกกับ2 4 4 16 16บวก2มีค่าเป็นอะไร18ดังนั้นช่องแรกของเรามีค่าเป็น18ต่อไป อันที่2ช่องที่2 x ของเรามีค่าเป็นอะไรลบ1แล้วก็แทนค่าในสมการ y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก2เท่ากับ4คูณอยู่กับ x x ของเราคือลบ1แล้วก็เอาลบ1ไปแทนค่า x ลบ1กำลังสองบวก2ลบ1กำลังสองมีค่าเป็น1 4คูณ1บวก2 4คูณ1มีค่าเป็น4บวก2 4บวก2เป็น6ดังนั้นช่องที่2ของเราคือ6ต่อไปช่องที่3ของเราคือใคร0 y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก2 x ของเราแทนค่าไปละ0กำลังสองบวก2เป็นค่าไปละ0ดังนั้นได้ละ2นั่นเอง ต่อไป ช่องที่3ไปละ ช่องที่4ไปละ x ไปละ1สมการเดิม 4x กำลังสองบวก2 x แทนเป็น1ดังนั้นก็จะได้4คูณอยู่กับ1กำลังสองบวก2 1กำลังสองมีค่าเป็น1 4คูณ1บวก2 4คูณ1เป็น4บวก2สิได้อะไร6ดังนั้นช่องนี้มี y มีค่าเป็น6ต่อไปช่องสุดท้าย x ของเราคือ2 x ของเราคือ2 x ของเราคือ2 4x x ของเราคือ2ใส่ไป2กำลังสองบวก2 2กำลังสองมีค่าเป็น4 4คูณ4มีค่าเป็น16 16บวก2ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้18ได้18ใช่ไหม ได้ค่า x ค่า y แล้ว ได้ค่า x ค่า y และ x ของเราคือลบ2 y คือ18 x ลบ1 y คือ6 x เป็น0 y คือ2 x เป็น1 y ได้6 x เป็น2 y ได้18จากนั้นเราทำอะไร วาดกราฟ แกน y ของเรานี่แกน y ของเราเป็นแต่ค่าอะไรค่าบวกดังนั้นครูก็จะเอาฝั่งบวกเยอะๆฝั่งลบน้อยๆไปดูวาดกราฟเอาฝั่งบวกเยอะๆฝั่งลบน้อยๆ x แกน y จุดตรงกลางนี้เป็น0 x ของเราเริ่มจากอะไร1 2ใช่ไหม1 2 3ลบ1ลบ2ลบ3แกน y ของเราเป็น2 6 18 6 8เริ่มจากอะไรดีอ่ะ เราเริ่มจาก 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16ครู เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วกันครูวาดกราฟไม่พอนะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนแผ่นใหม่ ครูขอเปลี่ยนแผ่นใหม่นะเราวาดกราฟใหม่ เปลี่ยนแผ่นใหม่วาดกราฟใหม่ ครูเริ่มใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ครูแบ่งตัวเลขไม่พอ ต้องขออภัยด้วยนะ ครูเริ่มจาก ขีดเส้นไม่ตรง ต้องขออภัยด้วยนะคะ X x เริ่มจาก 0 1 2 3 -1 -2 -3 y ครูเริ่มจาก 4 8 12 16 20ได้ค่า y y ได้ออกมาแล้ว จากอันนี้ คู่แรก x ของเราเป็นอะไร -2 18 -2 18หนูก็ไปดู x เป็น -2 y เป็น 18 18ก็อยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม อยู่ครึ่งหนึ่งก็ตรงนี้ อันนี้เป็น -2 18ต่อไปอันที่3เป็นอะไร -1 6อันที่2เป็น -1 6 -1อยู่นี่6อยู่ระหว่างกึ่งกลางตรงนี้ใช่ไหม เป็น -1 6ต่อไป 0 2 x เป็น 0 y เป็น 2อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ 0 2ต่อไป 1อะไร 1 6 1 6 1 6 1อยู่นี่6อยู่ตรงนี้ 1 6 ต่อไป2อะไร2 18 2 18อยู่ตรงนี้2 18ได้ครบ5จุดแล้ว จากนั้นทำอะไร วาดเส้นใช่ไหม วาดกราฟออกมาจากจุดแรก ไปหาจุดที่2จุดที่3จากจุดที่3ไปหาจุดที่4ก็ไปหาจุดที่5เป็นกราฟของ y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก2ได้แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ จุดต่ำสุดของเราไม่ได้อยู่ที่จุด00แล้วนะอยู่ที่จุดอะไร02เราได้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะอ่ะต่อไปดูข้อที่2บ้าง ข้อที่2ของเรา y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ4ครูก็จะดูก่อนใช่ไหมขั้นตอนแรกดูก่อนว่าเป็น พาราโบลาคว่ำหรือหงายไปดูที่หน้า x กำลังสองหน้า x กำลังสองคือ4 4มันทำไมกว่า0มากกว่า0ดังนั้นเป็นอะไร หงาย ดังนั้นเป็นหงายอ่ะพอได้เสร็จปุ๊บตีตารางเลยตาราง6ช่องแบ่งเป็น2แถวแถวแรกให้เป็นค่าของ x แถวที่2เป็นค่าของ y y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ4โดยครูจะกำหนดเป็น0 1 2 ลบ1ลบ2พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บแทนค่าลงไป แทนค่าลงไป แทนค่า x อยากได้ช่องแรก x ของเราคือลบ2หนูก็เอา x ตรงนี้ไปแทนค่าใน x ตรงนี้ y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ4 x ของเราคือลบ2 4คูณกับลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ4ลบ2กำลังสองมีค่าเป็นอะไร4 4 4เป็น16 16ลบ4ได้เท่าไหร่12ได้เป็น12ต่อไปลบ1บ้าง y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ4เท่ากับ4คูณแทน x เป็นอะไรลบอะไรลบ1กำลังสองลบ4ลบ1กำลังสองมีค่าเป็น1ลบ4 4คูณ1ได้4 4ลบ4มีค่าเป็น0มีค่าเป็น0นะ ต่อไป เป็น0บ้าง ต่อไปเป็น0บ้าง y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ 4x เป็น0บ้าง 4คูณ0กำลังสองลบ4 4คูณ0ได้ 0 0ลบ4มีค่าเป็นอะไร เป็นอะไร 0ลบ4มีค่าเป็นลบ4ต่อไป x ของเรามีค่าเป็นอะไร 1 y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ 4x ของเรามีค่าเป็น 1 1กำลังสองลบ4 1กำลังสองมีค่าเป็น 1 4คูณ1ลบ4 4คูณ1ได้ 4 4ลบ4มีค่าเป็น 0ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นอะไร เป็น 2 y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ 4x ของเราเป็น 2 บ้าง ลบ4 4คูณ4ลบ4 16ลบ4ได้เป็น 12ดังนั้นครูก็ได้ตัวนี้เป็น 12 ได้ออกมาแล้ว มีทั้งค่าลบและค่าบวกแกน y ของเรามีทั้งค่าลบและค่าบวกแล้วนะ จากนั้นได้แบบนี้เสร็จปุ๊บไปวาดกราฟ ไปวาดกราฟ ไปวาดกราฟ ไปวาดกราฟบ้าง กราฟของเรา ค่า y นี่เป็น0ค่า x เป็น 1 2 3ลบ1ลบ2ลบ3อันนี้เป็นอะไร อันนี้ครูเริ่มจาก 4 8 12 16ลบ4ลบ8 ครูได้แบบนี้แล้วนะ พอเขียนกราฟเสร็จปุ๊บ พอจุดลงไปบ้าง จุดแรก พิกัดจุดแรกคือลบ2 12ลบ2อยู่ตรงไหน x เป็นลบ2 y เป็น12อยู่ตรงนี้ นี้เป็นลบ2 12ต่อไปพิกัดจุดที่2เป็นลบ1 0 x เป็นลบ1 y เป็น0อยู่ตรงนี้ อันนี้คือพิกัดจุดลบ1 0ต่อไป0ลบ4 x เป็น0 y เป็นลบ4อยู่บนแกน y ตรงนี้ นี่คือ0ลบ4พอได้แล้ว ต่อไป พิกัดอะไร1 0 x เป็น1 y เป็น0อยู่ตรงนี้ อันนี้คือพิกัดจุด1 0ต่อไปอะไร2 12 x เป็น2 x เป็น2 y เป็น12นี่อยู่ตรงนี้2 12ได้ครบ5จุดแล้ว ทำอะไรต่อ วาดกราฟใช่ไหมวาดกราฟเป็นกราฟของ y เท่ากับ 4x กำลังสองลบ4เสร็จแล้วมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะต่อไปตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายเป็น y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7ลบ 3x กำลังสองบวก7ฟังก์ชันนี้เป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำเนี่ย ไปดูที่หน้า x กำลังสองลบ3มันทำไมกว่า0น้อยกว่า0ดังนั้นเป็นพาราโบลาคว่ำเป็นพาราโบลาคว่ำพอได้รู้เสร็จปุ๊บไปเขียนตารางเลย ช่องแรกให้กลายเป็น x ช่องที่2แถวที่2ให้เป็นค่าของ y y ของเราเท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7ครูกำหนดค่า x ขึ้นมาให้กลายเป็น0ลบ1ลบครูเขียนฟังผิด อันนี้ต้องเป็นอะไร1 2ลบ1ลบ2จากนั้นหาค่าใครหาค่า y ออกมาจากสมการนี้ ค่า y ออกมาจากสมการนี้เริ่มจาก x เท่ากับ2ก่อน ให้ x เป็น2ก่อนสมการแรก y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7 x เป็นลบ2ลบ3 x เป็นลบ2กำลังสองบวก7 ลบ2กำลังสองมีค่าเป็นอะไร 4 ลบ3คูณ4บวก7ลบ3คูณ4ได้เป็นลบ12ลบ12บวก7ได้เป็นลบ5ช่องแรกของเราได้เป็นลบ5ต่อไปอันที่2ให้ x เป็นอะไร x เป็นลบ1 y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7 x เป็นลบ1นะหนูก็แทน x เป็นลบ1ลบ3คูณกับลบ1กำลังสองบวก7ลบ1กำลังสองมีค่าเป็น1ได้เป็นลบ3บวก7เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันลบ3บวก7 7ลบ3เหลืออะไร4ต่อไปแทน x ด้วยอะไร ต่อไปแทน x ด้วยอะไร0 y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7 x แทนเป็น0ลบ3คูณ0กำลังสองบวก7ได้ไปละ0บวก7มีค่าเป็น7ต่อไป เป็นอะไร x เป็นอะไร1 y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7 x ของเราเป็น1บ้างลบ3คูณกับ1กำลังสองบวก7ลบ3คูณ1บวก7ได้เป็นลบ3บวก7ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย4ต่อไป2บ้าง x เป็น2บ้าง y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก7ลบ3คูณกับ2กำลังสองบวก7 2กำลังสองมีค่าเป็น4ลบ3คูณ4บวก7ลบ3คูณ4ได้เป็นอะไรลบ3คูณ4ได้เป็นอะไรลบ12บวก7ลบ12บวก7เอามาลบกัน12ลบ7ได้เป็นลบ5ดังนั้นช่องสุดท้ายเราได้เป็นลบ5พอได้ครบทุกช่องแล้วเราก็ไปวาดกราฟแกน x ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แกน y แกน y แกน x คงให้เป็นแกน x แกน y แกน y ตรงนี้เป็น0 -1 -2 -3 1 2 3 แกน y มีค่าลบด้วยแล้วก็ค่าบวกด้วยครูก็เริ่มจาก 2 4 6 8 -2 -4 ครูต่ออีกหน่อยหนึ่ง ครูต่ออีกหน่อยหนึ่ง เป็น-6ได้ครบแล้วใช่ไหม จากนั้นเราวาดกราฟเสร็จแล้วเราก็เอาจุดแต่ละจุดไปพลอตในกราฟ จุดแรก -2 -5 x เป็น -2 y เป็น -5 x เป็น -2 y เป็น -5 ก็อยู่ระหว่าง -4 กับ -6 ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น -2 -5 นี่อยู่ตรงนี้ -2 กับ -5 อยู่ระหว่าง -4 กับ -6 อยู่ตรงนี้ ได้พิกัดจุดคือ -2 -5 ต่อไปจุดที่2เป็น -1 4 -1 อยู่นี่ 4 อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ ก็ได้พิกัดจุดเป็น -1 4 ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นอะไร 0 กับ 7 x เป็น 0 y เป็น 7 อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ 0 7 ต่อไป อันที่ 4 จุดที่ 4 เป็น 1 กับ 4 นะ 1 กับ 4 x เป็น 1 y เป็น 4 x เป็น 1 y เป็น 4 อยู่ตรงนี้ 1 กับ 4 ต่อไป x เป็น 2 y เป็น -5 x เป็น 2 y เป็น -5 อยู่ตรงนี้ 2 -5 ครบทุกจุดแล้วใช่ไหม ถ้าครบทุกจุดแล้ววาดเส้นออกไป ลากเส้น จากนี่ลากไปหาจุดนี้ จากจุดนี้ลากไปนี่ หน้าตาก็จะคล้ายประมาณนี้ ลากให้มันผ่านทุกจุดนะ ครูลากไปแล้วมันลบไม่ได้ ครูก็ลากจากตรงนี้ไปหาจุดนี้ แล้วก็หาจุดนี้ ครูก็ได้ออกมาเป็น y เท่ากับ -3x กำลังสองบวก 7 ขออภัยในการวาดเส้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ครูก็ได้แหละกราฟพาราโบลาคว่ำที่มีจุดสูงสุดคือจุด0 -7 ที่0 7 นี่คือจุดสูงสุดของเราคืออะไร 07 นี่เป็นหน้าตาของกราฟพาราโบลาคว่ำของ y เท่ากับลบ 3x กำลังสองบวก 7 วิธีการทำก็คล้ายๆกับชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ หาก่อนว่าเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำหรือหงาย จากนั้นกำหนดค่า x ขึ้นมาเป็นอะไร จากนั้นก็แทนค่า x ลงไปในค่า y ตรงนี้ x เป็นลบ2หนูก็แทน x ตรงนี้เป็นลบ2แล้วหนูก็หาค่าออกมาได้เป็นอะไร พอหาครบเสร็จปุ๊บ เอาไปวาดกราฟแกน x แกน y ให้เลขมันครอบคลุมตัวเลขพวกนี้นะ เวลาเขียนกราฟให้ตัวเลขมันครอบคลุมตัวพวกนี้ช่วงแต่ละช่วงต้องเท่ากัน ถ้าห่าง2ก็ต้อง2ไปเรื่อยๆ ถ้าห่าง1ก็1ไปเรื่อยๆวันนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้ แบบฝึกหัดของครูมีอยู่3ข้อ ครูกำหนดค่า x มาให้แล้ว x ของครูมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีอยู่3ข้อ วาดกราฟใครกราฟมันลงในสมุดกราฟเท่านั้นนะ ใส่สมุดกราฟเท่านั้นนะคะ ไม่ใส่หนังสือนะคะ ขอเน้นย้ำไม่ใส่หนังสือหรือสมุด ให้เป็นสมุดกราฟเท่านั้น สมุดกราฟในแผ่นกราฟก็จะมีหน้าตาที่เป็นแบบนี้ เนี่ยในสมุดก็จะมีตารางให้เป็นแบบนี้แหละ ในสมุดก็มีตารางให้เป็นแบบนี้เลย ไปซื้อสมุดกราฟมาทำนะคะ ขอให้ลงในสมุดกราฟอย่างเดียววันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ